เรียบร้อยครับเรียบร้อย น่ายิ เสียงไงแล้วครับ หนึ่งกุกหรือว่าสามกุกก็ไม่รู้ครับ นี่ครับหมาย คูละครั้งครับ มาตามสามกุก สิแม่นสามกุกบ่ครับ ต้องรอลุ้นครับนั่งฟังอยู่ไกลอู้นั่งฟังอยู่ ส่องกล้องมาเห็นแล้วดิ้นมาปั๊บเลยครับเหยียบ แต่ว่าได้ยินเสียงคู่กันเสียงไงเติบอยู่ครับ กลางไม่ไงพุ่นละ ว่าหมายสามกุกแล้วครับ เจ้าสงกรานต์ครับวันนี้ มาแล้วมาแล้วครับ เจ้าสงกรานต์จัดให้ครับ มันหลุดบ่ โอ้ครับ เล็ดเล็ดเลย จับเสียงไงแล้วครับเจ้าสงกรานต์ หมานครับ เดี๋ยวจะลงมาให้เบิ่งครับ ฝนก็ตุยเลย ครับ มาแล้วมาแล้ว จัดแล้วครับจัดแล้ว สามกุกบ่ครับนี่ โอ้ย้อนแสง หามุมแสงกันมืดแต่ นี่ครับ แม่นสามกุกบ่นี่ จัดแล้วครับจัดแล้วเจ้าสงกรานต์ครับ นกต่อครับ จัดแล้วครับจัดแล้ว โอ้เสียงมืดครับ ฝนก็สิตก เสียงคู่เสียงไงแม่นสามกุกบ่ครับพี่น้อง แม่นสามกุกบ่ครับ จัดแล้วครับจัดแล้ว ขอนเทียงครับ นกเขาล่ม สามกุกบ่ครับ อุ้ย แข่งกันไงครับ คุณนะ ลายคอกันลึกครับผม ทีนี้เนี่ยว่าเสียงไงครับ เสียงไงเติบไปดอก เจ้าสงกรานต์จัดแล้วครับ วันนี้กับมานะครับว่าเหี่ยวแล้วครับ ที่ออกมา 2-3 มือนี่ มือนี้ก็จัดแล้วครับมือที่3นี่แหละ วันหยุดครับ โอ้ วันที่ 13 สิงหาครับผม จัดละเด้อ บ่หนึ่งกุกเสียงใหญ่กับสามกุกแล้วครับนี่ ต้องรอฟังเสียงอีกครับ ว่าถูกโตบ่ มันๆ นะครับ ฝากติดตามนะครับ MAX นกเขาใหญ่ สวัสดีครับ